สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปิดกะ ปิดกะ และการขายหน้าร้านนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่จุดขายตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวาระการขายใหม่นะครับ พอกดเข้ามานะครับ จะมีคำว่าเปิดวาระการขายอยู่นะครับ ให้กดครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะให้ใส่เป็น ยอดเงินที่เราเอามาเปิดกะนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราใส่1นะครับส่วนตรงนี้ก็คือยอดเงินที่เราจะเปิดกะ ก็คือเงินที่จะมาทอนลูกค้านั่นเองนะครับ ผมเอาเงินมาทอนลูกค้า 2,000 บาทนะครับ ผมก็ใส่ไป 2,000 นะครับ ครับ ผมก็กดยืนยันนะครับ เงินเปิดกะผมก็จะเป็น 2,000 บาทนะครับ แล้วก็กด Start Session นะครับ กดทำการขายต่อนะครับ โอเคครับ หน้าตาโปรแกรมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ถ้าเราใส่รูปมาที่สินค้าด้วยนะครับ รูปก็จะโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะขายโค้กกระป๋องนะครับ ไป1กระป๋องนะครับ ผมก็คลิกที่โค้กกระป๋องนะครับ หรือว่าถ้าเรามีปืนยิงบาร์โค้ดนะครับ ยิงปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสินค้านี้เลยนะครับ โค้ก1กระป๋องนะครับ ผมก็จะกด ชำระเงินนะครับ อันนี้จะเป็นการชำระเงินสดนะครับ แบบแคชนะครับ อันนี้เป็นบัญชีธนาคารครับการชำระแบบแบงค์นะครับ ส่วนพร้อมเพย์เนี่ยคือการสแกนจ่ายนะครับ อันนี้ผมจะรับแบบเงินสดก่อนนะครับ รับมา 20 บาทนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าให้ทอนลูกค้า 5 บาทนะครับ แล้วกดตรวจสอบนะครับ บิลก็จะปริ้นออกมาลิ้นชักก็จะเด้งอัตโนมัตินะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของรูปแบบบิลนะครับ ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ โค้ก1กระป๋องนะครับ 15 บาท ภาษี 0.98 บาทนะครับ ภาษีเนี่ย ถ้าเราไม่ติ๊กตรงตอนเพิ่มสินค้านะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้แคชนะครับ รับมา 20 ทอน 5 บาทนะครับ ทีนี้ผมจะขายต่อ ผมก็จะกด next order ครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ผมจะขายเป็นโค้ก2กระป๋องนะครับ ผมก็จะยิงที่โค้กครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ครับเขียวๆเนี่ยครับ ถ้าอยู่ที่ปริมาณนะครับ คือจำนวนของที่เราจะใช้ครับที่เราจะขายนะครับสมมุตินะครับ อันนี้เป็นปริมาณนะครับ ผมกด5นะครับ เขาก็จะเป็น โค้กกระป๋อง 5 หน่วยนะครับ ก็คือ 5 กระป๋องนะครับจำนวน 75 บาทนะครับ ผมก็กดชำระไปเหมือนเดิมนะครับ นี่รับเป็นพร้อมเพย์นะครับ ทีนี้นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าสมมตินะครับ ผมขายโค้กนะครับ แต่ว่าผมจะแก้ไขราคาหน้าร้านนะครับ ผมไม่ขาย 15 แล้ว ผมจะขาย 14 บาทอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะกดคลิกโค้กครั้งหนึ่งหรือยิงบาร์โค้ดมานะครับ ทีนี้จะมีคำว่าราคาอยู่ตรงนี้ครับ ให้เรากดราคานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ 14 บาท นี่ครับ จากโค้กราคา 15 บาทก็จะเป็น 14 บาทนะครับ แล้วก็กดชำระเงินนะครับ ก็รับเป็นพร้อมเพย์นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการขายแบบใส่ส่วนลดนะครับผมก็จะขายเป็น หม้อกระทะไฟฟ้า 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนลดสัก 10% นะครับก็จะเป็นส่วนลดตรงนี้นะครับ 10% นะครับ ก็จะฟิกมาที่ 10% อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราจะลด 5% นะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็น 5% นะครับ แต่ลด 10% แล้วก็ใส่ 10 อย่างนี้นะครับแล้วกดตกลงนะครับลด 10% ของ 1,000 บาทนะครับก็คือ 100 นะครับ ทีนี้ผมก็กดชำระปกติเลยครับ นะครับใบเสร็จก็จะขึ้นมานะครับเป็นส่วนลดนะครับ ต่อมานะครับถ้าผมจะขายแบบ ใส่ส่วนลดเป็นจำนวนเงินนะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะคลิกเข้ามาที่ หม้อกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับคลิกเข้ามาที่ส่วนลดเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ 10% เหมือนเดิมเลยนะครับกดตกลงนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือผมจะเข้ามาที่ราคาตรงนี้ครับก็คือเราคลิกส่วนลดครั้งหนึ่งแล้วก็เข้ามาที่ราคานะครับ อันนี้ผมจะลดแค่50 บาทนะครับผมก็คลิกที่ราคาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงคีย์บอร์ดเรานะครับต้องใส่เครื่องหมายลบก่อนนะครับลบนะครับ50นะครับ ก็จะเป็นหม้อกระทะไฟฟ้า 1,000 บาทนะครับส่วนลด50 บาทนะครับทีนี้ผมกดชำระเงินนะครับ แล้วก็เป็นเงินสดนะครับ 1,000 นะครับ ก็จะบอกว่าทอน850ขอโทษทีครับ ใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค นี่ครับทอน850มีส่วนลด50ครับทีนี้นะครับ ถ้าผมขายได้เท่านี้เลยนะครับผมจะปิดกะนะครับผมก็จะเข้ามาที่ close ตรงนี้ครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ครับให้เรากดปิดนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ กดปิดนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเราจะมาเซตนะครับว่าเงินในลิ้นชักเรามีจำนวนเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะบอกอยู่ครับว่าการชำระทั้งหมดนะครับมีแบบไหนบ้างนะครับถ้าเราต้องการดูรายละเอียดนะครับแล้วก็คลิกเข้ามาได้นะครับก็จะเป็นเงินสดนะครับ965 บาทนะครับเป็นพร้อมเพย์989นะครับ โอเค ครับอันนี้กดกลับมานะครับทีนี้นะครับผมขายเป็นเงินสดได้965อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะ กดปิดกะตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ1นะครับยอดเปิดกะผม 2,000 บาทใช่ไหมครับผมขายเป็นเงินสดได้965นะครับเงินในลิ้นชักนะครับของผมก็จะต้องมีแค่ 2,965 บาทนะครับ ทีนี้เราก็กดยืนยันนะครับ นี่ครับ ถ้าสมมตินะครับยอดเงินถูกต้องนะครับมันจะไม่ขึ้นค่าแตกต่างตรงนี้นะครับถ้าเป็นยอดเงินไม่ครบยังไงนะครับจะขึ้นค่าแตกต่างว่าเงินหายไปเท่าไหร่เงินเกินมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับทีนี้พอผมเสร็จผมก็กดสิ้นสุดวาระการขายเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นการขายเปิดกะปิดกะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ